สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่แปดพฤศจิกาหกเจ็ดจ้า พบพ้อกันคลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขมานำเสนอคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตัวเลขปักหลักเนาะจ้า แม่นอีหลีพี่น้องจ้า เพิ่นให้มางวดแรกกะเข้าไปที่ ออกสี่สี่พี่น้อง จ้ะเพิ่นให้มาเนาะปักหลักหน่วยบนนี่ มีศูนย์มีสี่มีแปด เข้าไปที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เพิ่นไปหลักร้อย แต่ปักหลักเพิ่นก็คือสี่กับเขาเด้อจ้ะ สำหรับเลขล่างเพิ่นกะเดินดีคือกันค่ะเลขล่างเพิ่นจับสถิติ เนาะค่ะนี่งวดที่สิบค่ะถ้า อ่าเพิ่นให้มาสองมาสามมาสี่มันออกสามสองเนาะพี่น้องก็ถือว่าเขาทั้งสองตัวเดินดีจ้ะ ยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขบนนี่เพิ่นเพิ่นบอกสาบานามา ปีหนึ่งเนาะค่ะยังเดินดีขามปีหลุดแค่ครั้งเดียวอู้พี่น้องสถิติเพิ่นสุดยอดอีหลีจ้ะ เนาะค่ะเนาะผู้ใดได้เห็นคลิปแรกก็สิโศกสิมานำเพิ่นอยู่แต่คนก็ขอมาหลายอยู่จ้า เพิ่นก็ส่งข้อความมาให้สาบานานางว่าเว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 สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังคือเก่าละจ้ะ เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ คลิปนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อเนาะค่ะ จะเปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ ซี ใจดีเออเป็นผู้ใหญ่ใจดี ทางลพบุรีพี่น้องจ้ะผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีเด้อค่ะเพิ่นให้เปลี่ยนชื่อเพิ่นบ่สะดวกอ่า เว้าลงคลิปเนาะค่ะบ่สะดวกให้ใส่ชื่อให้เพิ่นเพิ่นให้เขียนว่าผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีแค่นั้นพี่น้องจ้ะ สถิติเพิ่นเดินดีเด้อจ้ะเพิ่นส่งมาให้สาบนาเบิ่งเดินดีชุดบนนี่สถิติเดินดี เดินดีปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งเดียวสำหรับสถิติชุดบน จ้ะ กะนี่เลยตามนี่เลยค่ะ ชุดบนเนาะค่ะ ชุดบนนี่เพิ่นให้สาบนามา เนี่ยค่ะ ชุดบนอย่างเดียวเนาะค่ะอันนี้เฉพาะเลขอ่าเลขบ่ได้ปักหลักเด้อนี่ค่ะบนอย่างเดียวเพิ่นให้ชื่อว่า เอฟ ซี เอ่อผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีเด้อพี่น้องจ้ะ แล้วก็ เลขบนอย่างเดียวนี่ติดบนอย่างเดียวอันนี้บ่ปักหลักค่ะ ชุดบนนี่มีศูนย์มีเจ็ดมีแปดบ่ปักหลัก มาได้ทุกหลักเด้อค่ะศูนย์ เจ็ด แปดนี่เดี๋ยวสิให้เลขปักหลักอีกจ้ะ มาแน่นอนเดินข้ามปีปีหกเจ็ดผิดแค่งวดเดียวพี่น้องจ้ะสำหรับชุดบนเนาะค่ะผู้ใดเอ่อเพิ่นบ่ค่อยเก่งเลขกัน อ่าที่จะประกบเนาะเพิ่นเลยบ่ประกบให้เพิ่นให้แค่แต่เลขปักหลักมาจ้ะ สติสถิติที่ปักหลักเด้อพี่น้อง จ้ะ อันนี้เลขหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนมีสี่มีศูนย์มีสี่มีหก แต่เพิ่นชอบศูนย์จ้ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะเลขล่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่มีสองมีสามมีสี่เหมือนเดิมเอาเดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็จะอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกะบ่สามารถจะออกสื่อเสียงเรียงน้ำให้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรหวยมาแบ่งปันก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีจากลพบุรีเอาพี่น้องอันนี้เป็นงวดเก่าก็ถือว่าสถิติงวดเก่าเพิ่นเดินดีเด้อจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดใหม่เด้อพี่น้องในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาหกเจ็ดจ้า มาเลยจ้า สิบหกพฤศจิกาหกเจ็ด งวดนี้เพิ่นให้เลข ที่บ่ปักหลักมาพร้อมชุดบนเดินดีคือกันจ้ะ หลุดแค่งวดเดียว เนาะจ้ะคือปีปีหกเจ็ดหลุดแค่งวดเดียว จ้ะอันนี้ชุดบนเด้อค่ะเลขที่ไม่ปักหลักสามารถไปได้ทุกหลักนี่ศูนย์ เจ็ด แปดเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดสามารถไปได้ทุกหลักเด้อค่ะแต่ว่าปักหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนนี่มีศูนย์มีสี่มีหก มีศูนย์มีสี่มีหกสังเกตเด้อพี่น้องศูนย์นี่ชนกันแม่ ค่ะ ถ้าผู้ใดมีแม่นๆเม็ดเดียว หลักสิบแม่นๆเนี่ยมาจับใส่เลยค่ะศูนย์ สี่ หกนี่ จ้ะ อันนี้หลักหน่วยปักหลักเด้อจ้ะแต่ว่าเลขบ่ปักหลักนี่ศูนย์ เจ็ด แปด ชุดบนจ้ะไปชุดล่างจ้า ชุดล่างนี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ติดไว้นี่คือสอง สาม สี่เลขสองเลขสามเลขสี่บ่ปักหลักคือกันจ้ะสอง สาม สี่นี่เดินดี อ่าสิบงวดติดสิบเอ็ดงวดติดแล้วจ้ะสิบเอ็ดงวดติดแล้วเด้อค่ะงวดหน้าเป็นงวดที่สิบสองก็รอเบิ่งว่าสิออกบ่จ้ะมีสองมีสามมีสี่ ได้ชุดเดิมพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อม สิได้เปรียบเทียบกัน เนาะจ้ะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะขันจังใดกะตามนี้เด้อค่ะสาวบ้านนากะหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเลขจากผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ก็ถือว่างวดแรกเพิ่น เดินดีเลยพี่น้อง ค่ะก็รอเบิ่งงวดนี้แล้วก็อ่ารอเบิ่งใกล้ๆสิ้นปีเนาะเดี๋ยวสาวบ้านนาจิจับสถิติเพิ่นให้เพราะว่าเพิ่นว่าสิให้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะสิให้ตัวเลขมาฝากมาตอนไปเรื่อยๆแต่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำค่ะก่อนสินำไปลงทุนทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะ ก่อนสิลงทุนพิจารณาหลายๆก่อนพี่น้องค่ะ เงินทองมันแห่งของหายากจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะค่ะ ทักมาได้จ้ะในคลิปนี้ล่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะปัก คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวเอาไว้ให้จ้ะเพราะว่าจะสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะเลขความฝันเนาะค่ะ หรือว่าเลขบอกบุญหรือผู้ใดอยากแบ่งปันเนาะค่ะ ก็สามารถทักทายมาได้เลยจ้า เนาะค่ะเนาะการแบ่งปันตัวเลขชมรมคนรักตัวเลข ผู้ใดมักตัวเลขก็จะรู้อยู่ดอกค่ะการได้ยินเรียงตัวเลขนี่ เมาม้อยเบิดมือกับบ่จบพี่น้องจ้า เอาค่ะแคปหน้าจอจ้า งวดที่สิบเอ็ดโลเดอร์ค่ะรอเบิ่งว่างวดนี้งวดที่สิบสองสิเป็นจังได เดินดีสิบเอ็ดงวดติดแล้วจ้า เอาพี่น้องคลิปนี้ค่ะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเด้อค่ะเปิดค่าก่อนมองเห็นในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสาวนากับฝากพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง